เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ สล็อตซอยเก้าคุณผู้ชมมาต่อจากคราวที่แล้ว อันนี้คราวที่แล้วเราเข้าตะเกียงก่อนปิดคลิปไปไง คราวนี้เราก็ มา มาดูโต๊ะจ่ายกันก่อน ไม่รู้ดูทำไมแต่ดูหลายรอบแล้ว <laughs> ดูหลายรอบแล้วไม่รู้ดูทำไมแต่ก็อยากดูอีกคุณผู้ชม มา เฮ้ย นะอันนี้ฟรีเกมบอกด้วยนะฟรีฟรีกงฟรีเกมคุณผู้ชม เมื่อเริ่มฟีเจอร์หกหรือมากกว่าแล้วว่าเกมพื้นฐานหรือเกมใหญ่ สัญลักษณ์จะปรับเปลี่ยน เป็นหรือ ฮะ มีตะเกียงทองด้วยเหรอผู้ชม โอ้ my gosh ไม่เคยเห็น เฮ้ยนี่การค้นพบใหม่คุณผู้ชมเอ๊ะหรือว่าเราเคยเห็นหรอวะ โหมาอย่างนี้ใครจะแตกพี่ นั่น <laughs> มา มาสักครบเลยนะ มาเพื่อ ไปคุณผู้ชม ตะเกียงทองคุณผู้ชมไม่เคยเห็นนี่มันอะไรกันเนี่ย <laughs> เจเต็มหน้ากระดานเลยคุณผู้ชม โอ้ว่ะเสือครบทุกช่องอ่ะถูกต้องไหม หรือเปล่าวะ ไม่ถึงนะโอ้เสือ โถ่เอ้ย เหมือนจะครบทุกช่องแต่ก็ไม่ครบคุณผู้ชม โอ้โหเมื่อกี้เจอเตะอ่าเจอเจแบบเต็มหน้าเออเนี่ยเรียงกันครบทุกช่องเนี่ยเป็นไงเออต้องอย่างนี้นะคุณผู้ชม เรียงกันเนี่ยเป็นแถวเดียวเลยเส้นตรงนะ แบบนี้แหละเขาเรียกว่าประทับใจนะ <laughs> โอ้มาอย่างนี้แล้วไปนี่ตะเกียงทองว่ะคุณผู้ชมไม่เคยเห็นเลยอ่ะคุณผู้ชมน่าทึ่งมาก น่าสนใจว่ะทำไงถึงเป็นตะเกียงทองวะ หรือว่าต้องเพิ่มเบ็ดไม่รู้อ่ะ <laughs> ผู้ชมมีด้วยเหรอมีบอกเหรอว่าเพิ่มเบ็ดแล้วมันจะเป็นตะเกียงทองอ่ะฮะ ว่ะนะ ไม่รู้ไม่กล้าเฮ้ยไม่ใช่ไม่กล้าผู้ชมไม่รู้ว่ากดไปแล้วมันจะแตกก็เปล่าดิ สิบบาท โอ้โหได้น้อยจังนะ หกตัวเหรอสิบบาทเอง ก็อย่างที่ว่าแหละนะแตกนอกแตกน้อยนะคุณผู้ชมเกมนี้ โอ้โหมาอย่างงี้แกใครมันจะไปแตกพี่ถามจริงเข้าตะเกียงนะคือดี ที่สุดหรือไม่ก็เข้าฟรีนะ เข้าฟรีก็ได้เข้าตะเกียงก็ได้คุณคุณผู้ชม เกมนี้มีให้เลือกสองทางเลยนะ เข้าอันไหนก็ได้คุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นตะเกียงหรือว่าจะเข้าโบนัสเออลิงมาว่ะ โอ้โหน่าจะสลับ Y กับ A นะ สลับช่องกันหน่อย โถเฮ้ยขาดอันนึงผมไม่น่าเลย <laughs> ไปคุณผู้ชมตอนนี้เรียกว่ายาวไปยาวไปจังหวะนี้ โอ้โห scatter ขาดไปตัวนึงนะคุณผู้ชม มันจะเข้าหรือเปล่าวะมันต้องเรียงกันหรือเปล่าคุณผู้ชม เหมือนจะต้องเรียงกันนะ scatter เออเก็บตัว J ไปอีกอะ ตัว J ตัว J นี่มันถูกสุดเลยนี่หว่า <laughs> มหัศจรรย์คนพัน J คุณผู้ชม โอ้โห เจ้าหญิงน่าจะมาช่องนี้วะ เสียใจ เสียใจอ่ะ เออเก็บอะไรไปเสือนะคุณผู้ชมเก็บเสือไปวะเสือครบทุกช่องก็เอาอยู่ ไม่แพงเท่าไหร่ แต่ก็ได้เยอะกว่า J <laughs> โอ้โหมาคุณผู้ชมวันนี้จืดชืดเหลือเกิน ตะกงตะเกียงอะไรไม่มาเลยไม่มาให้ลุ้นเลยผมก็ไม่เข้าเออช่างมันนะคุณผู้ชม โอ้โหมาอย่างนี้ใครไปเข้าถามจริง โอ้โหไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมเข้าไปก่อน ออกเข้าใหม่ แม่ค่ายนี้เกมเยอะจริงนะแต่เกมไม่ค่อยน่าเล่นนะเกมน่าเล่นน้อยมากนะ คุณผู้ชม มา จะเปลี่ยนไปเล่นค่ายอื่นดีไหมเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชม โอ้ scatter มันไม่เข้าดิมันขาดไปตัวหนึ่งอะ โอ้โหผมมันไม่แตก <laughs> อลาดินไม่ใช่อลาดินยักษ์ฟ้านะคุณผู้ชม ยักษ์ฟ้ามันชื่ออะไรจินนี่นะ โอ้โหเอ้ยเข้าแล้วว่ะคุณผู้ชมมาว่ะ โบนัส trigger นะคุณผู้ชมสี่โอ้ผมหลายอันเลยอะแต่หมุนสามอยู่ดีหรือเปล่าวะ <laughs> โอ้โหมานะอยากได้ตะเกียงทองเหลือเกินนะมันทำทำไงอะถึงจะได้ตะเกียงทองคุณผู้ชม มันน่าสนใจตรงนี้แหละนะโอ้โหคูณหนึ่งน้อยจัด คูณเจ็ดคูณสิบอยู่ไหนอะ ฮะ มาตะเกียงมา โอ้ตะเกียงไม่มา <laughs> โอ้โหได้เท่าไหร่ร้อยสิบบาทคุณผู้ชม เอานะ ถ้าเบ็ดเยอะก็จะได้เยอะตามคุณผู้ชม สำหรับโบนัสตะเกียงเออเข้าไปนะจังหวะนี้โอ้เสียดายช่องสุดท้ายไปไม่ถึงคุณผู้ชม มา โอ้มาอย่างงี้อีกแล้ว มาอย่างงี้ไปได้อะไรนะ อ่ะเก็บเสือเข้าไปคุณผู้ชม วายไม่ทำงานอีกนะ ไปต่อครับ มา โอ้โหมาอย่างงี้คุณผู้ชมถามจริง ใครจะไปแตก เฮ้ย scatter ไม่เข้าเลยแฮะ เอาเก็บอะไรไปอ่ะโอ้เก็บเจ้าหญิงไปนะก็ยังดีครบทุกช่องว่ะได้อยู่ ไป นี่ขนาดครบทุกช่องนะยังได้น้อยเลย <laughs> นี่ถ้าไม่ครบเนี่ยขนาดไหนเออเก็บเข้ามาก่อนนะคุณผู้ชมเท่าไหร่เอ่ย สามสิบบาท ไปเก็บ A ไปอีกอะโห วายสลับกับที่กับลิงได้ไหม มาคุณผู้ชม โอ้โห scatter เออเก็บ Q เข้าไปนะโอ้หลาย Q เลยเนี่ยคุณผู้ชมจังหวะนี้นะบอกว่าเกิด <laughs> คนละเกมเฮ้ เอาวะได้ตัวอะไรเอ่ย อ๋อได้หมดเลยนี่หว่า สวยอยู่นะคุณผู้ชมได้อยู่ มา ไม่ไหลเกมไม่ไหล ไม่ไหลก็ดีแล้วนะคุณผู้ชม เออและจังหวะนี้ครับนะ เออและจังหวะนี้ครับนั่นไงเข้าไปแล้วเฮ้ยเข้าสักที เอ้ย กว่าจะเข้าคุณผู้ชม มานึกว่าจะไม่เข้าซะแล้ววันนี้แต่ก็ยังเข้าอยู่ว่ะนะบอกเลย จังหวะนี้ครับ และจังหวะนี้ครับโอ้โหเก็บลิงเข้าไปนะ มาผมพิเศษเอ๋ยจงมานะ เฮ้ยด้วงมาดิ ขอด้วงเลยเออแหละคุณผู้ชมต่อเวลาหน่อยนะ มันมันสั้นเกินแล้วมันไม่ได้อะไรเลย <laughs> ไม่ได้อะไรเลยอ้าวเคยต่อเวลาต่อเวลาไปทดเวลาบาดเจ็บคุณผู้ชม <laughs> ต่อเวลาบาดเจ็บไปคุณผู้ชมนะ โอ้เลยได้น้อยเกินนะคุณผู้ชม มาเออเก็บเสือเข้ามาคุณผู้ชม ไปต่อนะ ด้วงมาไหมเออด้วงมาว่ะคุณผู้ชมเอาว่ะนะเขาเรียกจังหวะนี้ว่าแตกในรัวๆคุณผู้ชม สี่ครั้งเออเข้าผมไปนะสวยนั่นแหละ trigger มา ผมไม่มาก็ขอตะเกียงตะเกียงไม่มาก็ขอวายว่ะนะสามอันที่เราปรารถนาโอ้คูณแปดเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วคุณผู้ชมนะโอ้โหคูณสิบว่ะนะหนึ่งร้อยว่ะตอนนี้ หนึ่งร้อยเองเหรอ นะเออหนึ่งร้อยสิบบาทว่ะคุณผู้ชม <laughs> อยากจะเห็นตะเกียงทองก็เกินทำไมถึงทำไงถึงจะเห็นวะเข้าใจจริงๆนะ เอาว่ะหนึ่งร้อยสิบบาทจัดไป เออเข้ามา แม่เสียดายนะน่าจะแยก ท่านี้เท่ากับตะเกียงหกอันนะคุณผู้ชมโหรับรองว่าแจ่มเลยว่ะคูณแปดหกอันอะ อย่างแจ่มอะครับผมนะไป เก็บเจเข้ามานะ ในวันนี้ครับ เป็นอาเจกันนะ มาต่อไหม ต่อไหมไม่ต่อนะหมดแล้วคุณผู้ชม สามร้อยหกสิบสี่บาท โอเคนะคุณผู้ชมแม่วันนี้ ก็เรียกว่า ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะแต่ก็โอเคยังมีให้ลงให้ลุ้นหน่อยนะ ไปปั่นเล่นซะหน่อยหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมนะวันนี้ ก็จบกันเพียงเท่านี้คุณผู้ชมขาดทุนไปนิดหน่อยไม่เป็นไรเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืม add ไลน์เข้ามาด้วยนะลิงก์อยู่ใต้ description คุณผู้ชม เอาไว้เจอกันใหม่ bye